สวัสดีค่ะ แอมจากร้าน The Puffin House นะคะ ก็วันนี้แอมหยิบเป้ที่เป็น Daypack มารีวิวให้ทุกคนได้ดูกัน ซึ่งเป้ตัวนี้ก็เข้ามาในร้านได้ก็สักระยะหนึ่งแล้วเนาะ ประมาณเดือนกุมภาที่ผ่านมาก็ ห้าหก เดือนแล้ว แต่เพิ่งมีเวลาหยิบมาให้ทุกคนได้ชมกัน เป้ตัวนี้ชื่อเป็นของ Deuter หลายๆคนก็แบบมีชื่อเรียกที่แตกต่างกันไป แต่แอมเรียกมันว่า Gigant เป็น Deuter Gigant สามสิบสอง ลิตร ถามว่ามันเกิน สามสิบ ลิตร มันมันจะเป็น Daypack หรอ คือต้องต้องเรียกว่าเป็น Daypack แล้วแหละ มาเริ่มกันที่ระบบหลังก่อนแล้วกันดูได้ ระบบหลังเนี่ยเขาไม่ได้ support เต็มที่แบบพวก backpack ง่ายๆคือมันก็คือ Daypack แค่มันเกินลิตรไปหน่อย ก็ถือว่าใหญ่พอสมควรนี่ค่ะ ระบบหลังเขาจะมีเป็นเหมือนฟองน้ำด้านในสองข้างสำหรับดันหลังนะคะ แล้วก็จะมีเป็นสาย belt ที่สามารถติดด้านหลังได้ เป็นแบบเล็กๆตรงนี้ แล้วก็สายเขาก็ค่อนข้างจะหนา แล้วก็มีความนุ่มพอสมควร สามารถปรับตรงนี้ให้ชิดข้างหลังได้ หรือว่าจะให้ออกห่างก็ได้ ต่อไปเรามาดูด้านในของกระเป๋ากันบ้างดีกว่า เริ่มจากช่องแรกนะคะ ช่องนี้ก็ไม่จำเป็นต้องต้องปลดไอตัว buckle ที่มันมันสำหรับปรับความกว้างขยายความกว้างของกระเป๋า ตัวนี้มันก็เปิดซิปได้เลยทางช่องหน้า ช่องหน้าก็นี่ทรึบช่องหน้าก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ตรงเนี้ยสามารถใส่ของได้ แล้วถัดขึ้นมามันก็จะมีทั้งหมดสามช่อง มีช่องที่เป็นซิปตรงนี้เราก็รูดใส่ของใส่นู่นใส่นี่ได้พอสมควร ความกว้างมันก็จะอยู่แค่ประมาณตรงนี้นะคะ ด้านใน แล้วก็นี้ก็ที่แอมลงมือเนี่ยคือสุดแล้ว สามารถใส่พวกของเล็กๆน้อยๆ short note อะไรอย่างเงี้ยได้ ตรงนี้ก็สามารถใส่ปากกาได้ หรือว่าถ้าบางคนเดินทางก็เอาแปรงสีฟันมาเสียบก็ได้ค่ะ เราก็ประยุกต์ใช้กันไปเนาะ ต่อไปก็มาดูด้านด้านในกันดีกว่า ด้านในคือช่องที่สอง ช่องที่สองเนี่ยถ้าเราจะใช้เพื่อความสะดวกเราต้องปลดตัวนี้ออกค่ะ ทั้งสองข้างเป็นตัวล็อกค่ะ ก็พอเราปลดตัวนั้นเสร็จก็มาดูช่องที่สองกัน ช่องที่สองนี่ หลายๆคนมองว่าไอ้ช่องเนี้ยมันเป็นช่องสำหรับใส่โน้ตบุ๊กหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ เพราะว่ามันจะมีช่องสำหรับใส่โน้ตบุ๊กต่างหาก ช่องเนี้ยมันเป็นช่องสำหรับใส่เสื้อผ้า ก็สามารถใส่แบบ สามสี่ วันอะไรเงี้ยชิลๆโดยที่เราไม่ต้องเอ่อไม่ต้องซักเสื้อผ้าเลย เพราะว่ามันจุได้ทั้งสามสิบสองลิตร แล้วก็ดูความกว้างของเป้ได้ค่ะ ชึบ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมมันก็กว้างกว้างพอสมควรเลยค่ะ ช่องนี้ ตรงนี้ก็ใส่ของแยกไปเสื้อในกางเกงใน หรือจะเป็นถุงเท้าอะไรเงี้ย ส่วนช่องนี้ก็ใส่ของได้เหมือนกันค่ะ มันก็จะเป็นของเล็กๆน้อยๆ บางคนก็อาจจะใส่พวกถุงเท้าเหน็บไว้ข้างละคู่ หรือเป็นพวกน้ำหอมอะไรเงี้ย ก็ได้หมดเหมือนกันต่อไปเราก็มาดูช่องสุดท้ายที่ทุกคนอาจจะรอคอยหรือเปล่า ก็คือช่องหลังสุดเป็นช่องสำหรับใส่โน้ตบุ๊กเลยค่ะ นี่ ก็ตรงนี้เป็นช่องสำหรับใส่โน้ตบุ๊กเลยนะคะ ก็สามารถใส่โน้ตบุ๊กความกว้าง สิบเจ็ด นิ้วตามที่ป้ายเขาได้บอกไว้เลย นี่คือป้ายบอก สิบเจ็ด นิ้วใส่ได้เลย ส่วนตรงนี้มันก็จะมีที่ใส่ของส่วนใหญ่เขาก็จะเอาไว้ใส่เป็นพวกแท็บเล็ตอะไรอย่างเงี้ยที่มันแบบสามารถใส่ช่องนี้ได้คือช่องนี้ใส่โน้ตบุ๊กช่องนี้ใส่แท็บเล็ตซึ่งวัสดุในการทำของเขาอะค่ะ มันก็จะแบบมีความที่นุ่มแล้วก็ support โน้ตบุ๊กเราพอสมควรโดยที่เราไม่จำเป็นต้องแบบใส่ soft case เพิ่มขึ้นมา แต่ว่าบางคนเขาอาจจะแบบกลัวอะไรอย่างเงี้ยก็ใส่ได้เหมือนกัน เพราะว่ามันกว้างพอที่เราจะใส่ soft case ชั้นหนึ่งแล้วก็ใส่เข้ามาชั้นหนึ่งแต่ถ้าเราแบบขี้เกียจเราก็ใส่เข้ามาได้เลย support ได้ดีเลยค่ะ ต่อไปเราก็มาดูช่องด้านข้างกันนะคะ ด้านนี้เรียกว่าเป็นด้านซ้ายแล้วกันเนาะ ด้านซ้ายมันสามารถใส่พวกขวดน้ำได้ ขวดน้ำเล็กๆใส่ได้พอสมควรตรงนี้เป็นผ้ายืดค่ะ จะใส่พวกจริงๆขวดใหญ่ก็ได้นะ เพราะว่ามันกว้างมากเลยค่ะ มันเป็นแบบยางยืด ส่วนด้านขวาเนี่ยงดมันใส่ไม่ได้ค่ะ มันมันเป็นช่องแบบมันเป็นซิปอะแล้วมันเป็นซิปเดียวด้วย สามารถใส่พวกของอย่างอื่นได้ ลูกอมอะไรอย่างเงี้ยใส่ได้เลย snack เนี่ยใส่ได้ ไม่แนะนำใส่พวกของมีค่าเนาะ เพราะว่าด้วยความที่มันเปิดเหลี่ยมแบบนี้ค่ะ มันมีสิทธิ์ที่จะร่วงออกมาด้านนี้ได้ ใส่กระดาษทิชชู่อะไรเงี้ยใส่ได้ ก็ตัวนี้อ่ะแล้วก็มันจะมีทั้งหมดตัวเนี้ยเป็นสามารถเป็นตัวที่สามารถหิ้วได้ แต่ส่วนใหญ่เวลาเราจะหิ้วเราต้องหยิบอันนี้นะคะ ตรงเนี้ยเขาจะเอาไว้พวกแขวนอย่างเช่นแบบเราใช้กระเป๋าเสร็จเราอยากเปลี่ยนไปใช้ใบอื่นเงี้ยใบเนี้ยเราจะแขวนแล้วก็จับตรงเนี้ยแขวน อันเนี้ยคือข้อดีที่มันมีไอตัวหิ้วอ่ะสองข้าง ก็ตัวเนี้ยราคามันจะอยู่ที่ สามพันสองร้อย บาทถ้วน ถือว่าคุ้มมากกับตรงแล้วก็ลูกเล่นตัวใหม่นะคะ น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งพันหกสิบ กรัม ก็โลโลนึงอะค่ะ โดยประมาณ มีให้เลือกทั้งหมด สาม สีก็คือเป็นสีเขียวแบบนี้ ซิปจะเป็นแบบอารมณ์สีเขียวสดใส ใครชอบโทนเขียวอะจะติดใจตัวนี้มาก มันสวย แล้วก็ข้างในอะพื้นพื้นอะไรพวกนี้มันจะเป็นสีเทาค่ะ แล้วก็ขอบขอบมันจะเป็นสีเขียว ต่อไปก็เป็นสีดำนะคะสีดำก็จะมีพวกซิปเป็นสีเทา ด้านในก็เป็นสีเทาเหมือนกัน พื้นผิวด้านใน สีนี้ก็สวยอยู่ค่ะ แต่มันจะไม่ค่อยดำสนิทนะคะ แต่คนชอบสีโทนเรียบน่าจะถูกใจ ต่อไปก็เป็นสีน้ำเงิน สีน้ำเงิน คนชอบสีสดใสก็ต้องชอบสีนี้ นอกจากมันจะเป็นสีน้ำเงินแล้ว ซิปมันเป็นสีฟ้าสดใสไม่พอค่ะ ข้างใน นี่ มันเป็นพื้นสีฟ้าตามซิปค่ะ แล้วขอบมันก็ดันเป็นแบบสีแบบเนี้ย เออ ถ้าใครชอบสีสดใสต้องแนะนำตัวนี้เลย ถ้าผู้ชายชอบนะคะ ก็ถ้ายังไงใครที่อยากมาลองสะพายหรือว่าเอ่ออยากซื้อสินค้าเองที่ร้านก็มาได้ที่โพนิมิตทางออกหนึ่งนะคะ ก็ลงมาจะเจอเซเว่นเลี้ยวซ้ายเดินเข้าซอยเลยค่ะ ประมาณ ยี่สิบ เมตรจะเจอนกพัฟฟินตัวใหญ่อยู่หน้าร้าน ก็เข้ามาขอลองแล้วก็มาซื้อได้เลย แต่ว่าถ้าเกิดใครมีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามมาได้ที่เอ่อ Line Official ของทางร้าน The Puffin House หรือว่าเป็นแฟนเพจของเราก็ได้นะคะ จะมีคนคอย standby ตอบอยู่ตลอดไม่ต้องห่วง งั้นวันนี้แอมขอลาไปก่อนละกันนะคะ แล้วเดี๋ยวแอมจะหยิบตัวหน้าเป็นตัว Giga เอส แอล มาให้ทุกคนได้ลองได้ลองดูรีวิวกันเนาะ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นของผู้ชาย โอเค งั้นแอมไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ